รถปีนพี่น้องเอ้ย รถ รถปีน <coughs> อยู่บ้านนาขามเมืองสนัสสมบูรณ์แขวงจำปาสักพี่น้อง บ้านนาขามเด้อพี่น้องเด้อรถปีนเนาะ ตาเอฟ ตาเอฟตายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอออกเอฟ เสียชีวิตคาที่ อยู่ต่อหน้าเฮือน พ่อเสยเนาะพี่น้องเนาะ หน้าเฮือนพ่อเสยหน้าเฮือน พ่อบ้านไผมณีนี่แหละ ใกล้ๆทางเข้าปราสาทนี่ บ้านนาขามพี่น้องเนาะ นี่ ตอนนี้ ญาติ ญาติพี่น้องหรือว่าผู้คนเพิ่นก็ มาเบิ่งมา เบิ่งรถเบิ่งรางเนาะพี่น้องเนาะคนคนหลาย
ไปจังหันได้
ตาเอฟเสียเด้อพี่น้องเนาะประเพณี ตามเขตบ้านนอกบ้านนาเพิ่นเฮ็ดบาดเฮ็ดกลเนาะพี่น้องเนาะ
ไปไปดุมน้อยซอยกันซอยกัน
พอออกเอฟ เสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะรถปีด รถปีนกระทันหัน ตอนนี้ทางออกตนญาติโยมเพิ่นมาส่งสการก็ ธรรมดาเนี่ยเพิ่นประเพณีตามบ้านนอกถ้าเกิดว่ารถปีนรถ ตำนี่เพิ่นก็ สิว่าตายโหงเนาะ ส่วนน้อยก็มีแต่ฟังแต่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่เพิ่นให้ เฮ็ดบาดเฮ็ดกลนะเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ จูดเพื่อเผาหยังนี่แหละตาม ประเพณีเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็เพิ่นก็จะได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไม้ถอดเลย ถอดถอดเลยลูกอะไรอ่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขธรรมากุศลายาสมิงสัมมาเย วจาลังกุศลังจิตังอุปนังโหติโสมานัสสะสหคตังญาณสัมปยุตังรูปัง วาคันธารมานังวาลาสารมานังวาพุทธภารมานังวาธัมมารมานังวายังยังวาปานา ตัสมิงสมาเยภโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปานาตัสมิงสมาเย ปีอธิปติจาสมุปนาอารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา อาลัมมนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตาลปัจจโยสามานันตาลปัจจโยสหสตาปัจจโยอัญญามัญญาปัจจโยนิสยา อุปนิสยาปัจจโยปุเรสตาปัจจโยปัสสสตาปัจจโยอเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโย ปปัจจโยอินทาริยปัจจโย โยสัมปยุตตาปัจจโยวิปยุตตาปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตาปัจจโยอวิ ปัจจโยโหติ กาลาอุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัสสิตวาเนโรสันติเตสังโวปัสสโมสุโขอนิจจวัตสัง อุปัฏฐวายธรรมิโนอุปัสสิตวาเนโรสันติเตสังโวปัสสโมสุโขอนิจจวัตสังขารา วายธรรมิโนอุปัสสิตวาเนโรสันติเตสังโวปัสสโมสุโข มาลันติจามาลิงสุจามาลิสาเลตาเทวหังมาลิสาเมนะทิเมเอตาสังสยโย กัสสมิงมานาสัมภาวาญิอาปาริมานังอุทังอโทจติริยัญจะอาสัมปทังอเวรังอาสาปทังทิทันจารังนิสินโน วัญญาวตัสสวิคตามิโทเอตังสติงอธิทยาภูมาเมตังวิหารังอิทามาโหติทินจะอนุปคัมมาเสราวาทัสสเน โนกาเมสุวินัยเคทังนาหิสตุขปัสยังปุนาเรติติ อากาสิเมญติมิตาสขจาเมเปตานังทักขินังทัสสะปุเปกตามโนสนังนาหิรุญญังวาโสโก ญาปาริเทวนานาตังเปตานามัทยาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทักขินาทินาสังคัมเมสุปฏิ อารัตังเอตายาสถานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานาปุสาจกตาอุราราม ภิกขุนามานุปทินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ดีถึงสุขเลย
อ่า
ไป
วางเพิ่งเย็น